สบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็สิมารีวิวไก่น้อยให้เบิ่งสองตัวสองตัวนี้มันแม่ เอฟ สอง เด้อแม่น้ำสองนำ <coughs> พ่อเป็นผู้หาก็คันแล้วนี่เด้อพ่อนั่นพ่อเป็น เอฟ สาม นะพ่อเป็น เอฟ สาม แม่เป็น เอฟ สอง หากก็เริ่มสู้นี่แหละตัวงามหมดบ่ต้องสู้นะ <coughs> ตัวนี้เป็นน้องเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นอ้ายช่วงนี้อากาศหนาวเด้อทุกคนก็รักษาสุขภาพของตนเองเด้อช่วงนี้ <coughs> บ่ว่าไปต่อไก่หรือไปเวียกไปงานก็คือกันเด้อทุกคนรักษาสุขภาพเด้อสองตัวนี้ยังบ่ได้ตั้งชื่อให้เด้อสองตัวนี้หูหูบ่เข้าเลยหูแดงนะสองตัวนี้ <coughs> พ่อมันเป็นหูแดงแล้วก็แม่ก็หูแดงได้สองตัวหูแดงยังน้องผู้ที่สามเด้อ <coughs> ยังน้องผู้ที่สามยังบ่ได้เอามามัดเทื่อบ่ได้ขึ้นคอนเทื่อแนวใดก็ขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดติดตามข้าพเจ้ามาเนาะบ่ว่าคนในประเทศหรือว่าต่างประเทศคือกันเด้อทุกคน <coughs> แนวใดก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนจงมีสุขภาพจงมีสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็ห้าวหาญต่อหน้าที่เวียกงานทุกคนเด้อ ประมาณเดือนสองนี่แหละ สิเฮียนขั้นเนาะ <coughs> แล้วก็เริ่มแดงนี่ ตัวนี้สีขั้นก่อนเด้ตัวนี้ <coughs> อย่างผู้ที่เป็น นั่นน่ะน้องเจ้า เตี้ยนเด้อ เจ้าบ่เตี้ยน ไอ้ผู้นี้เข้าเอาเลยเด้อไอ้ผู้นี้น่ะ สองตัวที่ค่อยว่าน่ะขี้ไล่ค่อยบ่แบ่งหั้น <coughs> ค่อยบ่แบ่งแต่ว่าสุดท้ายเขาเขาเจ้าก็ มาข้อตัวหนึ่งแล้วเด้อ ขอแบ่งตัวหนึ่งแล้ว เจ้าขี้ไล่หั้น แม่เป็นไก่ ไก่ลาดเด้อแม่นน่ะ พ่อก็เป็นไก่น้ำสาม เป็นไอ้ตัวนี้เข้ามาแบ่งแล้ว ค่อยว่าค่อยสิจงไว้ให้มัน <coughs> คันแล้วป้าค่อยต่อเนาะ แต่ว่า เขา <coughs> มักพ่อมันเอาไปต่อแล้วก็เข้าดีเนาะ เอาต่อแล้วก็เข้าดีแล้วเขาเขาก็นำ นำเจ้าหันเจ้าหันก็ว่า ซื้อนำค่อยพี่ไป แล้วเขาเจ้าก็ ถ้ามาแล้วก็แบ่งให้เขาเจ้าไปตัวนึงแล้ว ไก่ขี้ไล่ค่อยบ่แบ่งแต่ว่าเขาก็ บอกว่าเรื่องความงามซะเขาว่านะ ขอเพียงให้มัน มั่นซื่อๆ ยัง ตัวอยู่ในคอกนี่ก็เป็นเจ้าทองดีเจ้าทองดีนั่นก็ หากก็ออกไป ต่อได้ตัวหนึ่งเนอะ แต้มหนึ่งละ เป็นไก่ขี้ไล่เลยตัวอยู่ลุ่ม ไก่เจ้าทองดีนั่นนะ <coughs> เรื่องคุณศีรษะนั้นบ่ตีแหละ แต่ว่าเสียงอยากขี้ไล่นิดนึง เจ้านี่ก็เป็นเจ้าซาเนาะ เอามามัดมันบ่อยากสู้บันได เอาลงมันยันเจ้าทองดีนะมันบ่อยากเฮาบันได <coughs> เอาไปป่านี่ป้า คัน สุดยอดเลย บ่ตีแหละ เรื่องเข้าป่าเนาะแต่ว่า มันบ่อยากสู้บันไดย่านไปต่อมันไก่ป่ามานี่ไก่ป่าเฮาใส่มันนี่มันย่านนี่ ย่านสิเสียสูงหั้น ก็เลยบ่ได้เอาไปเนาะ ไก่ต่อผู้ใดถ้าว่ายังบ่ได้เฮา ยังบ่ได้สู้นี่ บ่ต้องเอาไปเด้อ มาเบิ่งสามตัวนี้เด้อทุกท่าน <coughs> ค่อยกันยังเตตัวน้อยก็ยังเตตัวนี้เด้อรุ่นรุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สามเลยเด้อรุ่นนี้ ก็ยังรุ่นหนึ่งตัวน้อยหั่น ซ้ำไก่อันน่ะ ไก่ลาดตัวถึง แล้วก็ฮู้แต่ ตัวแม่กับตัวผู้หั่น สำนี้เด้อทุกท่านก็ขอบใจทุกคน ที่ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ แนวใดก็ ขอบใจ ทุกคน ตอนหน้านี่ก็สิอัปเดตให้เบิ่งตลอดไก่ แล้วก็สิพยายามผสมพันธุ์ให้มันได้ใส่ งามขึ้นมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ เอาขอบใจทุกคน